เวลาที่เราเปิดไปที่ Setting เราก็จะเจอหน้า Home page ของ Setting หน้า Home page ของ Setting เนี่ยเราสามารถจะซ่อนไม่ให้แสดงผลได้ เมื่อเราซ่อนไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราเปิดมาที่ Setting ก็จะแสดงมาที่ System แบบนี้นะครับ ในการจะซ่อนหน้า Home page ของ Setting ให้เราคลิกไปที่เมนู Start จากนั้นพิมพ์ GPO นะครับ ก็จะปรากฏรายการ Edit Group Policy ขึ้นมาให้เราคลิกไป จากนั้นไปดับเบิลคลิกที่ Administrative Template แล้วก็คลิกไปที่ Control Panel จากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ Setting Page Visibility ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา จากนั้นให้เลือกไปที่ Enable และที่ด้านล่างให้เราคลิก จากนั้นพิมพ์ Hide colon Home คลิก Apply คลิก OK ต่อไปเวลาที่เราคลิกเมนู Start แล้วก็ไปที่ Setting ก็จะไม่เจอหน้า Home Page แล้ว แต่ว่าเมื่อเปิดมาเนี่ยก็จะเจอที่หัวข้อ System เลย เราสามารถจะทำให้หน้า Home Page นั้นกลับคืนมาได้ วิธีการทำคลิกไปที่เมนู Start แล้วก็พิมพ์ GPO นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Edit Group Policy ดับเบิลคลิกไปที่ Administrative Template แล้วก็คลิกไปที่ Control Panel ดับเบิลคลิกไปที่ Setting Page Visibility จากนั้นให้ลบ Hide Home แล้วก็คลิกไปที่ Not Configure นะครับ แล้วคลิก Apply คลิก OK ต่อไปเวลาที่เราคลิกไปที่ Setting หน้า Home Page ก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ